สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ เอ็น ซี Life Walk คือเก่าจ้า เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แน่นอนค่ะ เราอยู่กันที่ชายหาด PATTAYA Today นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อากาศดีดีท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีฝนนะคะนู่นนะคะ น้ำทะเลก็ใสใสนะคะ ชายหาดก็ดูสะอาดหูสะอาดตาช่วงนี้เป็นหน้าโลด้วยจ้ะ คนบ่ค่อยมีจ้ะนักท่องเที่ยวเงียบอยู่จ้ะก็เชิงควายเอ็ดอยู่จ้ะอันนี้ก็คือบรรยากาศของชายหาดพัทยาในวันนี้นะคะ วันนุชก็เลยพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปรอบๆนะคะ ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะคะ แดดก็ดีดีแต่ว่าจะเป็นแดดที่ถ่ายรูปสวยกันเนาะอันนี้ล่ะค่ะชายหาดพัทยานะคะ สักรอบหนึ่งก่อนนะคะ วันนี้มีโอกาสมาแถวแถวเซ็นทรัลนะคะ ก็เลยโอเค ให้พี่บินพาขี่มอเตอร์ไซค์หนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกันนะคะ แล้วก็เข้าไปในเซ็นทรัลทำธุระกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เพื่อใครคิดถึงบรรยากาศของพัทยานะคะ ช่วงนี้ก็มาได้เลยเด้อจ้ะ มันเงียบจ้ะ มันไม่ค่อยวุ่นวายนะจ๊ะกับนักท่องเที่ยวนะจ๊ะ ก็จะมีพี่อินเดียแน่นะจ๊ะที่ว่าเดินไปเดินมานะคะ แต่ก็ไม่ได้พลุกพล่านสักเท่าไหร่เบิ่งเด้อจ้ะ มันก็ดูสะอาดหูสะอาดตาดีเนาะจ้ะ ไปเรื่อยๆกันนะคะ จะสิ้นสุดไปถึง Walking Street แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันแบบง่ายๆสองคนกันนะคะ วันนี้ก็คือร้านอาหารที่อยู่ข้างๆเซ็นทรัลนะคะ พี่วินเราก็มากินอาหารไทยนะคะ ของโปรดของพี่วินก็คือแทนเทนคะน้าหมูกรอบไข่ดาวนะคะ วันนี้นะคะ เบาๆกันนะคะ ข้างๆเซ็นทรัลนะคะ อาหารในห้างในหอกในหยังเขาก็กินกันค่อนข้างที่จะบ่อยกันแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะง่ายๆนะคะ ง่ายๆ <laughs> นึกอะไรไม่ออกก็ผัดกะเพรากับคะน้าหมูกรอบกันนะคะ โอเคเราก็กินเหมือนกันนะคะ ของนุชก็เหมือนกันนะคะคะน้าหมูกรอบนะคะ เออเนื้อเห็นไหมหมูกรอบเต็มๆนะคะ ก็โอเคอยู่เด้อห้าสิบหกสิบบาทนะคะ ราคาพนักงานแถวๆนั้นนะจ๊ะแหล่งนะคะ เป็นแหล่งที่เขาออกมากินกันนะคะ ว่าแล้วก็ควับนะคะ นุชก็กินต่อนะคะ อาหารมาทางนี้นะคะ เราก็ใช้เวลากินกันไม่นานนะคะ ก็คือนั่งรอช่วงห้างของเซ็นทรัลเปิดกันด้วยนะคะ กินกันพึบพับพึบพับเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกินกันต่อนะจ๊ะ ก็คือจะเป็น อ่า เครื่องดื่มนะคะ ง่ายๆ ง่ายๆอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปทำธุระเสร็จกันแล้วนุชก็จะพาออกมาเดินตรงชายหาดเมื่อกี้นะคะ ให้ดูถึงความเงียบของเขานะคะ ก็อันเงียบๆที่ก็ดีคือกันเด้พี่น้อง มันแบบว่าเดินสบายดีนะจ๊ะเนาะโอเค ขออนุญาตกินกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหากาแฟกินกันต่อนะคะ แล้วก็ไปเดินลงชายหาดกันสักแป๊บหนึ่งเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะพี่น้อง คือถ่ายบ่อยแท้แต่ว่าบางทีมันก็ อดถ่ายไม่ได้มาทีไรนะคะ เอาก็ไปหากาแฟกินนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เดินตรงข้ามไปนะคะ ที่ชายหาดนั่นเองนี่แหละค่ะ ก็เงียบอย่างดูนะจ๊ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากฟังเพลงไปเรื่อยๆ ทักทายกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าพลาดอย่าฟ้าวหนีกันไปใส่เด้อจ้าเด้อ คิดถึงนะคะ จูบุจูบู